จ้า สวัสดีค่ะ FC ทุกคน มื้อนี้ย่ากะสิมาให้แนวทางเลขฮานอยกับลาวจ้ะ ก็คือรัฐบาล เมื่อวานเลขฮานอยกับเข้า ถ้าเฮาตัดเลนก็4004 แล้วก็57 57 ตัวตรง แล้วก็ถ้าตัดเล่นตัว 573 3773 5775 ก็เข้า แล้วก็ 4004 ก็เข้าอยู่ ถ้าตัดเล่น ถ้าย่าจะตัดให้ทุกตัวมันก็เยอะ ก็คือให้ตัดเอง ย่าก็ถึงบอกว่าเล่นก็ขอให้เฮานี่เล่นมีสติปัญญา ถ้าเฮาตัดเล่นแล้วเลขมันจะบ่หลาย ถ้าสมมติว่าเราตัด 573 เราก็ตัด 57 73 37 มันก็เข้าสองคาน ทีนี้ก็ไอ 4004 มันก็เข้า ย่าก็ถึงบอกว่าย่าบ่ปล่อยเลขหลายโต แต่ว่าก็ขอให้ตัดเล่นไอ้สามตัวจ้ะ มื้อนี้ย่าก็มีแนวทางคือเก่า มีนอยบวกลาว มื้อนี้สองรายการก็คือเลขฮานอยกับเลขประเทศลาวเนาะ ก็ FC ก็คือสิรอคอย เพราะว่าทางช่องของย่านาคีบารมีนำโชค ก็คือช่วงนี้ก็คือเฮาช่องน้อยๆ ท่ออันเม็ดทราย มันบ่ทันได้ใหญ่คือหมู่เขา ตอนนี้ก็แล้วแต่ลูกหลานที่จะติดตามทางช่อง ย่าก็ฝากฝังว่า อนาคตข้างหน้าก็คือสิมี FC ทุกๆ คนที่ติดตามย่า หรือจั่งใดก็อยู่นำ FC ทุกคนนั่นละที่ติดตามทั่วประเทศไทย เรื่องสร้างบุญบารมี มาสร้างเจดีย์ให้เจ้าของทุกๆ คน มื้อนี้ย่าก็สิปล่อยแนวทางให้คือเก่า มื้อนี้ก็คือแนวทางอันสามโตมีอยู่สองคาน แล้วก็ตัวเด่นตัวเด็ดก็มีอยู่สาม ตัวรองก็มีอยู่สามคือกันจ้ะ บัดนี้ตัวเด่นย่าเด่นไปที่ 750 แล้วก็ตัวรองมีอยู่ 507 บัดนี้ตัดเล่นสองตัวก็คือเด่นไปที่ 85 75 แล้วก็ 07 ตัวรองก็คือ 225 27 แล้วก็ 58 มื้อนี้ก็ขอให้เข้า นอยบวกลาวก็ขอให้เข้าทั้งลาวทั้งนอยเด้อ ถ้าผู้ใดชอบลาว เลขลาวก็ให้เล่นนำกันกับไอ้ที่ว่าเลขฮานอยนั่นล่ะ ก็ขอให้เอฟซีทุกคน ที่เสียที่บ่ได้เมื่อวานกะ มื้อนี้กะให้ซื้อพอได้ทุนคุณทรัพย์คืน ย่าก็มีทางให้ก็คือแค่นี้ เพราะว่าย่าปล่อยไปตัวเด่นกะสี่ขุม ตัวรองกะสี่คือกัน แต่ว่าสามตัวย่าไปให้สองคานจ้ะ เอา ย่าสิซูมให้เบิ่งจ้ะ ทางลาว ตัวเลขมื้อนี้ก็คือ ตัวเด่น 750 ตัวรอง 507 บัดนี้สองตัวเด่นไปที่ 85 75 แล้วก็ 07 ตัวรองก็มีอยู่ว่า 25 แล้วก็ 72 58 ก็ขอให้ลูกหลานญาติพี่น้องที่รู้จักย่า เลขแนวทางรัฐบาลลาวกับไอ้ฮานอยมื้อนี้ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ก็ขอให้โชคดีเด้อทุกๆ คนจ้า ก็ย่าก็ขอจบแค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ